ดวงของคนเกิดปีระกา ภาพรวมครึ่งปีหลัง จะเป็นจังหวะของการรีเซ็ตชีวิต และเปิดรับแนวคิดใหม่จากภายนอก โดยเฉพาะคนที่กล้าตัดสินใจจากสิ่งเก่าๆ หรือคนที่อยู่ในสายงานอิสระ จะมีโอกาสแตกลาย หรือได้โปรเจกต์ใหม่จากคนต่างถิ่นหรือออนไลน์ จุดเด่น ดาวจะส่งพลังให้เกิดไอเดียใหม่ๆ และการขยายวงสังคม ข้อควรระวัง คุณอาจถูกทำให้เหนื่อยกับงานเบื้องหลังที่ไม่ได้รับเครดิต การงาน เด่นสำหรับคนสายอิสระ นักวางแผน ครีเอทีฟ หรือคนที่เปลี่ยนแนวใหม่โดยสิ้นเชิง เช่น จากทำงานออฟฟิศมาเป็นงานออนไลน์ คนทำงานประจำอาจเจอการปรับโครงสร้างภายในทีม หรือมีหัวหน้าใหม่ที่มาพร้อมกับระบบใหม่ ช่วงปลายเดือนสิงหาถึงตุลา เด่นสำหรับการเปิดตัวงานใหม่ หรืองานโปรเจกต์พิเศษ ดาวหนุนให้การทำแบรนด์ตัวเอง สื่อสารในวงกว้างจะประสบความสำเร็จ การเงิน ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยา ระวังการใช้จ่ายเกินควร โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยี การแต่งงาน ค่ารักษาพยาบาลคนใกล้ตัว หากทำธุรกิจหรืออาชีพเสริมออนไลน์ จะมีโชคจากการร่วมมือกับต่างประเทศ หรือเพจที่มีฐานผู้ติดตาม ดาวบอกถึงการเงินที่อาจซึมๆ แต่มั่นคง มีรายได้ไม่หวือหวา แต่ยืนยาว ดูดวงส่วนตัวราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถามได้ทุกเรื่อง ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบคนที่มีช่องว่างระหว่างระยะทาง หรือวัย หรือผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ คนมีคู่อาจเจอบททดสอบจากเรื่องความห่างไกล ความเข้าใจผิดเรื่องงาน ความรักต้องใช้พลังในการปรับจูน คำแนะนำ พูดให้ชัด อย่าปล่อยให้การสื่อสารคลุมเครือนะคะ สุขภาพ ช่วงเดือนตุลาถึงธันวา อาจเกิดอาการปวดหลัง ข้อ เส้นเอ็นตึง หรือภาวะความดันโลหิตที่ขึ้นลงง่าย ควรตรวจร่างกายเรื่องระบบไหลเวียนเลือด ระบบประสาท หรือกล้ามเนื้อ คำเตือน อย่าฝืนงานหนักต่อเนื่องเกิน สิบ วันโดยไม่พัก เพราะมีแนวโน้มเจอดาวสะสมพลังแล้วร่างกายตอบโต้ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือเผยแพร่ความรู้ เช่น บริจาคหนังสือ สนับสนุนเด็กยากจน สวมเครื่องประดับสีฟ้า ขาว น้ำเงินเข้ม จะเพิ่มพลังด้านการเจรจา ทำความสะอาดออฟฟิศ โต๊ะทำงาน ห้องนอนให้สะอาด เพื่อกระตุ้นการเงินและการงาน หลีกเลี่ยงการปะทะในสื่อโซเชียล โดยเฉพาะช่วงเดือนกันยาถึงตุลานะคะ